สวัสดีบรรยากาศเช้าๆตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้องนะครับ ผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาประจำราคาประจำตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมเนาะ บรรยากาศพายุเข้า สองมือแล้วพี่น้องสามมือแล้วนะครับ ผมนี่ ผมว่าเขาไปเบิ่งน้ำกันวันนี้ก็ คือว่า คือคักอยู่พี่น้องรถเต็มเลยข้างในพี่น้อง เดี๋ยวพาเขาไปเช็คราคาไปอัปเดตราคาเบิ่งว่า สิเป็นจังไดนะครับสำหรับมื้อนี้ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วผมบ่ได้มานะครับ ผมติดภารกิจนะครับ สัปดาห์นี้ก็เลย อ่ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งคือเอาละนะครับ ผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแต่ผมน้ำนะ เดี๋ยวพาเขาเบิ่งข้างในกันนะครับผม บรรยากาศจังสีเลยพี่น้องนะครับ การซื้อขายยัดเขายัดเขาเต็มรถเต็มล่าเลยพี่น้องนะ นี่ข้างในนะครับ บรรยากาศเป็นประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับกล้วยเนื้อ ราคาก็ประมาณบ่หนี้เก่าปานใดพี่น้องบ่หนี้เก่าปานใดเนาะนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็นะครับ ส่วนมากก็ซื้อขายตั้งแต่ก่อนที่แจ้งแล้วพี่น้องนะครับ บรรยากาศเศร้าๆนะครับ ก็เลยเป็นบางๆแน่นะครับ สวยมากนะครับโมงหนึ่งก็เป็นบางๆแน่ครับผม ครับพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งช่องตระกูลกอพอเพียงเราจะลืมนะครับคลิกพร้อมซ้ายวิ่นกระดูกมากๆนะครับ แบบนี้เลยพี่น้องนี่ดังม้วนๆนะครับนี่ ชุดนี้สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมสายนะครับยาวหนึ่งเมตรเด้อสายคนยาวหนึ่งเมตรครับเป็นงานตีนะครับ งานตีสร้างฝีมือเลยพี่น้องแล้วก็บัก วินพี่น้องวินกระดูกงามๆนะครับมี ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่และตัวน้อยนะครับ ผมตัวน้อยนี่ร้อยห้าสิบบาทตัวกลางตัวน้อยนี่ร้อยห้าสิบบาท ตัวใหญ่สิเป็นสองร้อยเด้อพี่น้องต่อคูเด้อพี่น้องเด้อต่อคูนะครับงานนะครับงานดีๆฝีมือจากช่างระดับประเทศได้พี่น้องเด้อนะครับมาคิดกระดูกนะครับ ผมนี่มีให้เลือกหลากหลายพร้อมเซตแบบนี้เลยพี่น้อง แบบนี้เลยนะครับชุดละสามร้อยห้าสิบบาทเป็นงานชิคเด้อพี่น้องเด้อส่วนบักวินนะครับคูละสองร้อยและร้อยห้าสิบบาทโทรมาได้ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้า โทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับจะส่งได้ทุกๆวันเลยนะครับผม อ่าพี่น้องสวัสดีครับ บรรยากาศเช้าๆตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมวันที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เก้าพฤศจิกา แล้วบรรยากาศฝนตกต่อเนื่องมาสองมือแล้วนะครับตกลิ้นแล้วก็เศร้าตกลิ้นแล้วก็เศร้าเดี๋ยวผม พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำกันมาเช็คราคานำกันมื้อนี้นะครับผมสำหรับสัปดาห์ที่แล้วผมบ่ได้มาเด้อพี่น้องนะติดธุระภารกิจนะ มาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ราคาเพิ่นสิอยู่ส่ำใดเนาะ ราคาเพิ่นสิอยู่ส่ำใดสิแลนส่ำใดหรือสินิ่งนะครับ ก็ อากาศ ปิดๆมื้อนี้เดี๋ยวผมเอาอีกสักครู่เดี๋ยวมันก็ตกเดี๋ยวผมฝากทายก่อนนะครับเดี๋ยวเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ในเรื่องบักคิกกระดูกนะครับ กะศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้าหรือบักวินกระดูกกะศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้าก็ได้พี่น้องเด้อ นะครับโทรหาตระกูลกอพอเพียงได้มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับไปเบิ่งน้ำกันมื้อนี้บรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี อันนี้ก็ซื้อไปแล้วของงามนี่พี่น้องนี่ น่าจะไปเวียดนามเนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่สำหรับตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้น่าจะไปเวียดนามแล้วนะนี่ น่าจะไปละแต่ผมพายางเช็คราคานำกัน เหมือนกันนะครับ ตัวปูน้อยนะครับปูดอนปูน้อยเดี๋ยวไปเช็คนำกัน <coughs> ไป มันนี้เวียดนามก็หลายอยู่เลย เวียดนามนะซื้อซื้อซื้อราคาเนื้ออย่างเดียวเลยนะครับพี่น้อง ซื้อราคาเนื้ออย่างเดียวเลย แม่ลูก ไปยังไง ค่อยหน่อยตัวนี้ <laughs> จักบาทแล้วนี่น้อยๆนี่ ถ้าได้ก็ สองพันห้า ตัวผู้อ่ะ <laughs> ตัวผู้สองพันห้าเลยพี่น้อง ไปยางโอ้ดอน ดอนตัวนั้นเดี๋ยวพายางมานะพี่ก่อนพี่น้องมาเบิ่ง ยางมาโซนทางนี้ จ้ะยางมาโซนทางนี้มาเบิ่งโคมดอนก่อน หาโคมที่เปิดหัวก่อนพี่น้อง โคมดอนแม่ลูกนี่งามดีเด้พี่น้องนี่ ลูกตัวผู้ตัวแม่ ลูกตัวเมียอย่างดีเงาดีเลยสำหรับแม่นี่
จับมือไปตรงนี้
ดอนดอนพี่น้องงามๆเลยนี่ โอ้ลูกก็งามดี ห้องอีพ่อบ่
ครับผม
จักบาทนี่พ่อ
เจ็ดสิบสามครับ
อีพ่อเรามา
เจ็ดหมื่นสามพัน
เจ็ดหมื่นสามพันลูกตัวใดนี่พ่อ
ลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้าตัวแม่ย่างดี
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ย่างดีเบิ่งขาแข้งเบิ่งใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ย มันติดขี้ตมเด้อพี่น้องเด้อมันก็เลยว่าเป็นอันนั้นบันไดนะครับนี่พี่น้อง นี่ ติดขี้ตมพี่น้องนี่
แม่สูงร้อยสี่สิบ
ลูกได้จานได้ได้จักลูกแล้วแม่นี่
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามเนาะ
ครับ
สูงหลายปานใดพอตอนนี้
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบบวกอยู่แล้วนะ เนี่ยลูกงามๆเลยหน้าตาดีขนาด ราคาเท่าไหร่ก็
ราคาเจ็ดหมื่นสามพันครับ
อีพอห้องเจ็ดหมื่นสามพันเนาะ นะ พี่น้องนี่ ต่อรองได้ขอเบอร์แน่บ่นี่
ศูนย์เก้าห้าห้าครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าห้าห้า
เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม
เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้า พอยังฮะ
พ่อป่วยครับพ่อป่วยครับอยู่สุวรรณคูหา
พี่พอ พี่พอกวยเด้ออยู่ส่วนนะผู้หา
หนองบัวลำพูครับ
ตัวหาเราได้นะครับบ้านไหนฮะ
บ้านหนองบัวน้อยครับ
บ้านหนองบัวน้อยพ่อกวย โอเค
ป่วยหนองบัวน้อย
ครับผม ไปงานต่อพี่น้อง นี่แม่นี่งามดี แต่ว่าราคาก็เปิดไว้ก็ต่อรองเอาพี่น้องต่อรองเอานะครับ ราคาก็ขยับอยู่มันนี่ขายแข่งดี
แก้กันแก้กันมันที่เข้าเลยวะ
ไป อ่ายักบาทได้
แล้วเจียวสี่หมื่นห้าไหม
สี่สิบห้าลูกตัวเมียบ่
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียอย่างดีแม่สูงไรมาได้
บ่ร้อยสามสี่สามหาอยู่หมด
ฮะ
พูดแล้วลูกก็ตัวใหญ่
ร้อยสี่ร้อยสี่
ร้อยสาม
ว่าร้อยสามสิบกว่า
สามสิบห้า
อ่าประมาณสามห้าสามหกเนาะ นี่
แบบแม่พันสมลูก
ตอนมันทรงลูกด้วยพี่น้องเด้อแม่นี่
โอ้ยบุญ มึงเย่ไปเห็นบอลเย่มันเหรอขามาไป
เออ เออ
ดูด่านรถเขาเลย
เออเจ้าบาทนี่
ที่หางเป็นพั่วเลย
เจ้าบาทนี่
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันบาทของไอ้กอนเด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าผมมาวัดเดิมได้ไกลร้อยสามสิบห้าอยู่เด้ตามสายตาผมแต่ว่ากะกะไว้ซื้อดอกมันกะซื้อ นี่ ลูกตัวแม่ยังดี
กูงามงามดี
ไอ้กอนเอาเบอร์ไหม
ว่าเบอร์ลูกเหรอ
เบอร์
ห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งดิ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ลูกคนเดียวตัวแม่ดิ
นะ ตัวหาไอ้กอนได้เด้อพี่น้องสี่หมื่นกว่าบาทแม่ลูก มา
ค่ะ
มามา
แม่ลูกแม่ลูกลูกแรกเลย
ของพี่จัน ของพี่จันแม่ลูก เจ้าบาทเราพี่จันนี่
เปิดไว้สี่สิบสามนึง
สี่สิบสามแม่สูงไรไปไหนพี่จัน
ร้อยสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องของพี่จันเจ้า
ลูกมันน่ะเห็น
นี่ขาแข็งนี่ดีพี่น้องเล็บกะลาลูกตัวใดนี่
แม่เป็นลูกเก้าเจริญ
แม่เป็นลูกเก่าเจริญเนาะ
อ่า
ตาลูกเด้บ่นี่
ลูกนี่ทับไอ้ ลูกสร้างอุดร
ลูกสร้างอุดร มีเอกสารบ่พี่จันนี่เนาะ นี่ เป็นลูกลูกของสร้างอุดรตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวนี้ เท่าไรก็สี่สิบสาม
สามลูกแรก
สี่หมื่นสามพันบาทลูกแรกสูงร้อยสี่สิบ นี่หน้าตาเพิ่นพี่น้องขอเบอร์นะพี่จัน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหกแปดหก
เจ็ดหกแปดหก ต้องหาพี่จันได้พี่น้องพี่จันค่อยงาม นะครับชุดนี้ก็ต่อรองราคาได้คือเอาพี่น้องนะครับราคานี่
น้ำท่าก็ดี
ค่ายก็ดีนะครับเป็นลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อลูกแรกเอาก็ไปผสมเอาจากได้ตัวงามตัวดี หางดีนะครับ โอเคครับผม ไป งานต่อ อ๋ออันนี้ กล้วยผูเจ้าบาไล่นี่ สี่หมื่นสองลูกตัวใดฮะ ลูกชายเบิ้มพันล้านนะครับนี่ อายุอะไรมาไหนแล้ว
สองปี
ประมาณสองปีลูกชายเบิ่มพันล้าน เนื้อหนังดีได้พี่น้องเนื้อหนังแน่นดีเลย ราคา
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันบาท สูงหลายปานใดตอนนี้
ร้อยสี่เอ็ดสี่สอง
ร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับขอเบอร์นะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามหกหกหนึ่ง
สามหกหกหนึ่ง โตต่อรองราคาได้ตัวผู้ด้วยพี่น้องอนาคตพอพันธุ์ ตัวนี้จะเป็นลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องในไทยนี่ ผู้ใดกำลังนะนำหาสายเบิ่มเพราะว่าพ่อเพิ่นบ่แย่งแล้วช่วงนี้ จะเอาไปเก็บไว้ได้พี่น้องนี่สูงดีเด้ เพราะตัวนี้สูงดีนะครับอายุเข้าสองปีพอดี นะครับเนื้อหนังดีเลยโอเคครับผม ไป ไปยางมาพี่ ตัวได้สักบาทละพ่อนี่ ตัวละเท่าไหร่ ตัวนี้เศร้าหา ตัวแม่บ่ เศร้าหาว่าสั้นพี่น้องนี่ เศร้าห้า หางมันก็เหียนเนี่ย <laughs> เอออันนั้นเด้ตัวนี้เดี๋ยวบ่นี่ ตัวนี้สามเท่าไหร่ อันนี้สามสิบหก เนี่ยบางคนเพิ่นพี่น้อง เนี่ยนี่ท้องทั้งสองบ่นี่หรือว่าท่านท้อง บ่เนี่ยว่าท่านท้องตัวนั้นเด้ ตัวนี้ก็ท้องแล้ว อ่าขอเบอร์เนี่ย ขอเบอร์
ศูนย์หกห้าสอง
ศูนย์หกห้าสอง
หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ด
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองนี่โทรหาพอเราได้นะครับอันนี้อันนี้เท่าไหร่ก็สามหมื่นสามหมื่นหก อันนี้สองหมื่นเท่าไหร่ก็ อันนี้สามห้า สูงร้อยเกือบสี่สิบเลยสามห้าตัวนี้ นี่แม่นี่ โอเคครับ อันนี้ก็คุ้ยตามเกรดตามราคาแล้วพี่น้องคุ้ยตามเกรดตามราคาเด้อพี่น้องเด้อ ควายตามเกรดตามราคา ไปผมพายางมาทั้งนี้ คือเขาเจ้าก็ยืนอยู่มุมไหนมุมมันล่ะ ช่วงนี้พี่น้อง นี่จะเสียซื้อขายไปแล้ว ฉีดสีไปแล้วนะครับฉีดสีไปแล้วพ่นสีไปแล้ว นี่ก็ฉีดสีไปแล้วเพื่อนนี่เพื่อนนี่ก็เลย ฉีดสีไปแล้ว พวกแม่นี่ยังพูดอะไรนี่ นี่ห้องพ่อบ่
บ่ของยอดขายแล้วล่ะ
ห้อยยอด โอ้ยอดขายแล้วแมวสูงเลยพี่น้องนี่สูงเทะเลเลย ของยอดเพิ่น นี่ ลำโตดีเลยพี่น้องสำหรับกล้วยแม่นี่นี่ ลำโตดีเลยของยอด ไอ้ยอดจะขายเท่าไหร่ไอ้ยอดนี่ จะขายไปเท่าไหร่นี่ โอ้ เราขายไปสามหมื่นแปดโอ้งามนี่พี่น้อง หุ่นดีเลย ไปกาฬสินธุ์มาท่าน เนี่ยสามหมื่นแปด บอกง่ายเลยพี่น้องโค้งสร้างดีเลยสำหรับแม่นี่ เจ้าอันดอนชุดนั้นของไผไหนยอด ฮะ ดอนชุดนั้นดอนชุดนั้นของไผไหน บ่ มันเจ้าเบิดหรอบ่ โอ้ตัวละเท่าไรคุยเนื้อเจ้านะ อ่าอันนั้นคุยเนื้อเด้อพี่น้องเด้อตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย มีห้าตัวตัวนี้พร้อม
ครับผม
ตัวนี้พร้อม ตัวละสิบห้าห้าร้อยของอายอดเรา ผู้ใดอยากได้ก็โทรหลังไม่เลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับกล้วยเนื้อของอายอดขอเบอร์
เบอร์โทรศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
สามสองแปดเก้า
สามสองแปดเก้ายอดเจริญฟาร์มมีทั้งดอนมีทั้งดำกล้วยเนื้อแต่ว่ากล้วยเลี้ยงนะขายไปแล้ว
ยอดเจริญฟาร์ม
ขออยู่พ่ออ้วนเดียตัวจักบาทเนี่ย ตัวละสามหมื่นเออสองตัวนี้โอ้ตัวละสิบหากันพี่น้อง ตัวละสิบหากันสิบหาห้าร้อยกันนี่ขออีพ่ออ้วนเรา อันนี้ก็ราคาเนื้อนะครับนี่อายุประมาณปีสองเดือน ปีสองเดือนปีหนึ่งเดือนนี่ละนะครับ เอาเบอร์มาอีพ่ออ้วน
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
สามสอง
สามสองแปดโทรหาพ่ออ้วนอะไรเด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดอยากได้ควายเนื้อนะครับไปไว้นะครับเก็บไว้ช่วงนี้ก็โทรหาได้นะครับ ตอนนี้ก็ตัวผู้ที่พี่น้องมีตัวผู้นี่ เอามานะครับเวียดนาม อันนี้ก็ผู้กันนี่ นี่ แต่ผมพายางมาพี่พี่น้อง ยางมาส้นส้นนั่งผีจังน้อย บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบันเทื่อมนะครับประจำวันที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อแต่มีให้เบิ่งหลากหลายพี่น้องมีให้เบิ่งหลากหลายนะมื้อนี้ มีให้เบิ่งหลากหลายนะครับ มีให้ชมหลากหลายนะครับผมแต่ละตัวนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามน้ำผมเนี่ย นะครับผม เท่าไหร่ ขายแล้วขายเท่าไหร่ ฮะ โอ้บอกไงเลยพี่น้องขายแล้วท่านของพี่จิ๋วเนาะ พอพัน เนี่ยเขาจะเอาไปไว้เสื่อง เขาจะเอาไปผสมพันธุ์ขนาดเขาดีเลยนี่ ดีเลยแหละ ขายไปเรียบร้อยแล้ว โครงสร้างดีเลยพี่น้องบอกไงเลย อ่ะเลี้ยงแม่นี่บัดนี้ เอาไปติ้วเรา
แม่นี่เป็นลูกสาวแก้วฟ้า
ลูกสาวแก้วฟ้ามิ
ท้องบิ๊กอุทัยได้สี่เดือนแล้ว
ทองบิ๊กอุทัยได้สี่เดือนนี่ของพี่ติ้วละ นี่ ท้องจักเดือนแล้วพี่ติ้ว ท้องจักเดือนแล้ว
ท้องสี่เดือนตรวจท้องแล้ว
ท้องสี่เดือนประกันท้องพี่น้องนะครับ อ่า
สูงอยู่ร้อยสี่สิบหก
สูงร้อยสี่สิบหก นี่ถ่ายบนยาวๆลำตัวยาวๆพี่น้อง นี่เคยได้ลูกไหมตัวละพี่
ได้ลูกตัวนึงแล้วจ้ะ
ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วตัวที่สองกันในท้องนี่ละประกันท้องพร้อม ขอเบอร์นะพี่ติ๋ว
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เจ็ดแปดสามหก
เจ็ดแปดสามหกนะครับต้องหาพี่ติ๋วได้ครับนี่กล้วยสูงร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกสบายสบาย น้ำตัวเงาๆนะครับแต่มันกับว่าท่านได้อ้วนท่านได้ตึง ช่วงนี้นะครับนี่ นี่พอมันท้องแล้วตัวนี้ประกันท้องย่างดี ตัวนั้นเพิ่นขายไปแล้วตัวผูนขายไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ขายไปทางไหนแล้วพี่ติ๋วทางนั้น
เวียดนาม
โอ้ไปเวียด
ลูกบักเอกตาทอง
อืม
เอกตาทองเป็นลูกมิโชคมิโชคเป็นลูกเพชรอุดร
อืม อืม
ของแท้
ไปไปนอกไปนอกอีกแล้ว <laughs> ไปนอกอีกแล้ว
มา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 เบิ่งมา
อ่ะยางมานะพี่พี่น้อง อันนี้ก็ตัวผู้บ่นี่ตัวผู้
ไปแล้ววะ
ตัวผู้ทั้งสอง
ตัวใหญ่
โอ้อันนี้ก็งามดิ พอพ่อไหวบ่ อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่นอันนั้นตัวแม่บ่ เท่าไรนะพ่อ เท่าไร ขายหาหมื่น ขายเรียบร้อยแล้วแม่นางสูงงามๆเลยตัวนี้ สูงร้อยสี่สิบห้าของพ่อไว้ตัวนี้เด้ ตัวนี้ตัวผู้ ลูกตัวใดนี่ ลูกบักตาทองพี่น้องนี่ของอีพ่อไว้แล้ว ลูกชายตาทองนะครับนี่หน้าตาขาแข็งงี้ดีอายุหลายปานใดพ่อ
ปีกว่าปีแปดเดือน
ปีแปดเดือนเนาะ หัวโหนกหมอทองเลยพี่น้องนี่คนหลอกสีหลอกเล่าอย่างดีเลยดูนะ เรียบดี นะครับหน้าตาก็โอเคเลย นี่ผู้ใดอยากคนใดคุยไปปั้นก็ นี่ต้องหาให้พ่อไว้ได้ ราคาอะไรมันได้พ่อไว้ เจ้าบาท สี่หมื่นห้าพันบาทนี่ ลูกชายเจ้าตาทอง ไว้พ่อไว้ขอเบอร์แน่บ่นี่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสี่สี่สาม
ห้าสี่สี่สามโทรหาพ่อไว้ค่อยงามน้องบัวลำพูเขาได้นะครับผมนี่ ไว้พ่อไว้เล่านี่งามมิลิพี่น้องลูกชายจะเจ้าตาทอง นี่พี่น้อง โอเคครับ พี่น้องว่าเบิ่งดอนตัวแม่ตัวผู้พี่ตัวแม่ เจ้าบาทนี่
เจ็ดห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทดอนแม่แม่ดอนสาวหน่อย พี่น้องนี่ นี่ถ่ายดีๆเลย นี่ ราคาเบาๆหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนี่ครับผู้ใดสนใจ นะครับสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยิบ ได้ปะ
ยี่สิบบวก
ยี่สิบบวกยิบหอดยิบหานี่เนาะไหลหอดยิบหาเนี่ยประมาณนี้พี่น้องนี่อายุประมาณ
ปี นิดๆครับผม
ปีนิดๆเด้อพี่น้องเด้อปีสองเดือนนี่ละ ประมาณนี้นี่ ขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งเก้าสองห้า
หนึ่งเก้าสองห้านะครับโทรหาเพิ่นได้นะครับผมมีบริการรับส่งเงือพี่น้องนะครับหันบ่ไกลส่งฟรี
ตรงที่
ครับผม ไปย่างตัวย่างตัวพี่น้อง แต่มื้อนี้บรรยากาศคุ้ยก็ถือว่าอันนั้นอยู่เด้มีหลายอยู่เด้เป็นนี่ยังจ้ะ เนี่ย บางทีก็จะซื้อแล้วนะครับแม่ลูก แม่ซื้อไปแล้วเหลือลูกนะครับนี่นี่ นี่ นะ แต่ผมพายางมาส้นอีกครั้งนึง รู้สึกว่าหันผู้ใดบ่มาหรือบ่ใส่เกลือบุดระวังเด้อพี่น้องมื้อนี้จื้น โอ้แม่นี่แม่ผู้ใหญ่ของผู้ใดบ่นี่พี่น้อง อ้า แม่นี่ไหม ของไผได้นี่
พูดว่าไอ้เงี้ยวๆ
บ่ โอ้แม่ผู้ใหญ่ <coughs> อันนี้ก็ตัวผู้ผู้ใหญ่ อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็แม่นี่ แม่จะอ้างดีเลยคนงามๆเลย นี่ ลำโตดีอยู่หนาดีอ้วนดีดึกดี นี่ มึงลูกคน แม่ลูกอะแม่ลูกลูกตัวผู้นะจะเป็นลูกตัวผู้ กำลังคุยราคากันอยู่
เอ็ดครับพวกสามคือสามได้สี่
นี่บ่
แม่นครับตัวเถอะพ่อแม่น
อันนี้ห้องไว้สิบเอ็ด
ในท้องกับตัวเมียเด้อ
ในทองพร้อมมีทองพร้อม หนึ่ง สองสามประมาณนี้นะ นั่นแหละเห็นตะหลังพี่น้องสองตัว แม่สูงร้อยสี่สิบห้า นี่สามตัวนี้ชุดนี้แล้วก็ในท้องอีกพร้อม ราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาททั้งเบิดเลย สามตัวนี้สี่ในท้อง ของหลังไส้ละ
ของตัวเอง
พี่น้องบรรยากาศเละๆเลยพี่น้องอ่ะให้เบิ่ง บรรยากาศเละๆมื้อนี้ บรรยากาศเละๆเลย บรรยากาศเละๆพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงก็พี่น้องมานำเสนอข้อมูลทุกๆสัปดาห์ ให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ราคาก็มีให้เบิ่งหลากหลายเลยพี่น้องเด้อนะครับทั้งแบบ ถูกๆแบบกลางๆมีเบิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่ะมาเบิ่งแม่นี่ของเสียนั่น พี่น้องนี่หน้าตาเพิ่น นี่ สูงไรมันได้ก็ร้อยสี่สิบ
สี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามท้องไป
กันเลย เพิ่งผสมไปครับ
เพิ่งผสมไปผสมตัวได้ไป
สิงโตขาวครับ
ผสมเจ้าสิงโตขาวของเสียนั่นนะครับ อันนี้ นะครับผม นี่ งามดีเด้ตัวนี้พี่น้อง หน้าตาก็ดีเขาก็ดี ราคาสี่หมื่น บ่
สี่หมื่นสามพัน
สี่หมื่นสามพันบาท
ครับผม
ขอเบอร์เนี่ย
โอ้ยสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สี่หมื่นเจ็ดพัน
ไปศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
สองสองเก้าห้า
สองสองเก้าห้าเอาอีกทีหนึ่งราคา
ครับผมสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสูงร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สามบวกครับผมก็ประกันไว้สี่สาม
สี่สาม สี่สามเด้อพี่น้องเด้อนี่
ถ้าถ้าว่าได้สี่ห้าได้
อ่า
ครับผม
โอเคครับผมตัวหาได้
ครับผม
สำหรับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับผมยางเลาะให้เบิ่งก็มีประมาณนี้ สำหรับกล้วยเนื้อกล้วยเลี้ยงนะครับผมกล้วยเลี้ยงบ้านๆก็บ่บ่ถือว่าแห้งมื้อนี้ ก็ถือว่าพอได้นะพอได้ พี่น้องพอได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมแน่อย่าลืมกดแชร์ผมนำเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นำเสนอให้เบิ่งทุกๆสัปดาห์พี่น้องทุกๆสัปดาห์เนาะโอเคครับผม อ่าบรรยากาศขออนุญาตนะครับลง คลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ ขอบคุณทุกๆผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับย้ำจุดยืนจุดเดิมของผมด้วยพี่น้องเด้อ ผมสิบ่มีส่วนใดส่วนเสียน้ำในห้อยเพิ่นนะครับบ่มีส่วนใดส่วนเสียทุกจักบาททุกบาททุกสตางค์เด้อพี่น้องเด้อแค่มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเอาไปเปรียบเทียบราคาแต่ละ ตลาดให้พ่อแม่พี่น้องเขาเอาไปพิจารณาเบิ่งในสิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ